ค่ะ ต่อไปสำหรับดอกที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกที่เป็นเหมือนการเย็บรูดนะคะ เป็นแบบพับๆแบบนี้นะคะ จะทำไปทีละชั้นนะคะ ตั้งแต่สีด้านในนะคะ สีเข้มแล้วก็สีจางลงไป แล้วก็จนถึงสีด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะพับอย่างเงี้ยนะคะ แต่ด้านในเนี่ยเราจะให้มันอยู่ติดสามกลีบตรงส่วนของสีเข้มตัวนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีการร้อยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รูดให้มันมาชิดกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะพับเข้ามาให้มันเข้ามาหากันแบบนี้นะคะ เพื่อที่ทำให้มันเป็นชั้นๆนะคะ อันนี้ก็คือชั้นด้านในสุด จะได้แบบนี้นะคะ ชั้นต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนชั้นแรกค่ะ ในส่วนของสีฟ้าตรงนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ทำไปทีละชั้นนะคะนี่นะคะ เราก็พลิกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเรารูดบางทีถ้าแบบชิดเกินไปมันจะไม่ถึง เห็นไหมคะ จะไม่ ไม่ ไม่หุ้มให้รอบ เราก็จะขยับออกมานิดนึงนะคะ เพื่อจัดให้มันหุ้มให้รอบเป็นชั้นที่สองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บค่ะนี่นะคะ ก็จะได้ชั้นที่สองออกมาแล้ว ต่อไปชั้นสุดท้ายเราก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็จัดไปด้วยนะคะ ชั้นสุดท้ายสีขาว สีครีมนะคะ เราจะร้อยทั้งแถวก่อนนะคะ แล้วเราถึง ดึง นะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ดึงนะคะ แล้วเราก็นำมันมา ล้อมแบบนี้นะคะ ตรงนี้อาจจะย่นได้เยอะนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามัน ตรงนี้มีอยู่หลายกลีบด้วยกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็นำมาจัด แล้วเราก็เย็บติดเลยค่ะ เมื่อจัดเสร็จเราก็เย็บติดเย็บด้านหลังนะคะ เหมือนเดิม เย็บด้านหลังให้ติดกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่เป็นในรูปแบบลักษณะพับๆแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ